สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดังที่นำเสนอข่าวสารวงการกีฬาและความบันเทิงวาไรตี้แบบครบครัน ในคลิปนี้นะครับเรามีความคิดเห็นของชาวกัมพูชาเพื่อนบ้านของเรา ที่ได้แสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจพร้อมกับเชื่อมั่นต่อฟุตบอลทีมชาติของเขา ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดเพิ่มเติมฝากท่านผู้ชมกดไลค์คนละ1ไลค์กดแชร์คนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานของเรานอกจากนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเราขอบคุณครับ ในวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นี้ เหลือเพียงอีกวันเดียวนะครับที่ฟุตบอลแมตช์ประวัติศาสตร์ของชนชาติชาวกัมพูชาจะเริ่มขึ้นเมื่อทีมของพวกเขาเดินทางมาเยือนทีมชาติไทยหรือที่พวกเขาเรียกว่าเสียมในรายการ aseancup2024 โดยในนัดนี้ทีมกัมพูชาก็มีลุ้นเข้ารอบเช่นกันสำหรับทีมไทยนั้นผ่านเข้ารอบไปแล้วด้วยการมี 9 คะแนนจากการชนะ 3 นัดเสียเพียง 2 ประตูผลต่างบวก 13 ประตู ทางด้านอันดับ 2 ของกลุ่มอย่างสิงคโปร์มี 6 แต้มจากผลงานชนะ 2 แพ้ 1 ผลต่างบวก 2 ประตูได้ 7 เสีย 5 ทางด้านกัมพูชาและมาเลเซียครับรั้งอันดับ 3 และ 4 ด้วยการมี 4 คะแนนเท่ากันผลต่างเท่ากันครับคือได้ 5 เสีย 5 จากคะแนนและผลต่างที่ไม่ห่างกันมากทำให้ชาวกัมพูชามีความหวังในเกมที่จะเล่นกับไทยในคืนวันที่ 20 ธันวาคมนี้ โดยมีเป้าหมายที่จะเอาชนะไทยในถิ่นเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ท่านผู้ชมครับเรามารับฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร เราจะเริ่มจากท่านแรกกันก่อนนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่าแพ้ก็แพ้ไปขอแค่ชนะไทยได้ฉันก็พอใจแล้วแค่เล่นให้ดีเหมือนตอนที่เจอสิงคโปร์ถึงแพ้หรือชนะก็ยังมีความสุข คอมเมนต์นี้นะครับสะท้อนถึงความรู้สึกของผู้พูดที่มุ่งหวังเพียงชัยชนะเหนือทีมไทยแม้ว่าผลการแข่งขันโดยรวมจะเป็นอย่างไรโดยขอให้ทีมเล่นได้อย่างเต็มที่และดีเหมือนที่เคยเล่นกับสิงคโปร์ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาลำดับถัดไปครับ พวกเรารู้ว่าทีมไทยมีระดับที่เหนือกว่าเราแต่ต้องจำไว้ว่าลูกบอลมันกลมอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ มุมมองของท่านต่อไปนะครับเขาได้กล่าวว่ามีความหวังน้อยมากถ้าเป็นแบบนี้ต้องดูผลของมาเลเซียกับสิงคโปร์ถ้ามาเลเซียชนะสิงคโปร์ 1-0 เราต้องชนะไทย 2-0 เพราะคะแนนเราจะเท่ากับมาเลเซีย แต่ถ้ามาเลเซียและสิงคโปร์เสมอกันเราต้องชนะไทย 3-0 เพื่อเอาชนะผลต่างประตูของสิงคโปร์ เพราะพวกเขาได้เปรียบอยู่ 2 ลูกชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าอยากเห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในการเจอกับสยามแพ้ก็ไม่เป็นไร ลำดับถัดไปเลยนะครับ ขออวยพรให้กัมพูชา ชนะด้วยผลการแข่งขันกัมพูชา 2 ไทย 0 ชาวกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับ เขากล่าวว่า ไทยเหนือกว่าเราจริง แต่ฟุตบอลมันไม่ได้เป็นเหลี่ยม มันเป็นวงกลม คอมเมนต์นี้นะครับสะท้อนถึงการยอมรับว่าทีมไทยเราแข็งแกร่งจริงๆครับ แต่ยังคงมีความหวังในโอกาสที่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่คาดเดาไม่ได้เสมอ มุมมองท่านต่อมาครับ จะกี่ลูกก็ได้ขอแค่ชนะไทย ไม่ต้องเข้ารอบต่อไปก็ไม่เป็นไร สำคัญที่ต้องชนะทีมนี้ให้ได้ ความคิดเห็นนี้ครับ แสดงถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นของผู้คอมเมนต์นะครับ ที่ต้องการเห็นชัยชนะเหนือทีมไทย ไม่ว่าผลลัพธ์ในการแข่งขันรอบต่อไปจะเป็นอย่างไร โดยให้ความสำคัญกับการเอาชนะทีมไทยเป็นหลัก ชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วันที่ 20 ฉันไม่สนใจว่าจะเข้ารอบหรือไม่ สำคัญคืออยากชนะไทย ทุกคนสู้ๆ เพื่อทำลายสถิติในประวัติศาสตร์ ข้อความนี้นะครับ แสดงถึงแรงบันดาลใจและเป้าหมายของทีม ที่ต้องการสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะไทย โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการผ่านเข้ารอบ แต่เน้นการคว้าชัยชนะในนัดสำคัญนี้แทน ความคิดเห็นลำดับต่อมาครับ ขออวยพรให้ทีมโคกระทิงกัมพูชาทำผลงานได้ดีในการเจอกับทีมไทย ทีมไทยเต็มไปด้วยผู้เล่นที่แข็งแกร่ง มีเป้าหมายที่ชัดเจน อย่าประมาท เพราะทีมไทยฉลาดและมีการประสานงานที่ดี พวกเขาส่งบอลกันได้อย่างแม่นยำและมีคุณภาพ เราต้องปิดกั้นไม่ให้พวกเขาโจมตีหน้าประตูของเราได้มากเกินไป เมื่อวานสิงคโปร์เจอกับทีมไทย ผลก็คือสิงคโปร์ยิงได้2ลูก แต่ไทยยิงกลับมาได้4ลูก ดังนั้นเราต้องไม่ทำผิดพลาด หรือส่งบอลเข้าประตูตัวเอง ต้องเคลียร์บอลให้เด็ดขาด ห้ามปล่อยให้เกิดความผิดพลาดหน้าประตูของเราเอง ตั้งใจและสู้สู้ คอมเมนต์ของชาวเขมรคนต่อไปครับ นักเตะสำคัญสำคัญของไทยมีใบเหลืองเยอะ รวมถึงคะแนนที่สูงสุดในกลุ่มด้วย พวกเขาจะไม่ส่งนักเตะสำคัญสำคัญลงเล่น หวังว่ากัมพูชาของเราจะเล่นได้ดีกว่าเกมก่อนๆทุกคนเพื่อกัมพูชา คอมเมนต์นี้นะครับกล่าวถึงข้อเสียเปรียบของทีมไทยที่มีนักเตะนะครับได้รับใบเหลืองมาก และไทยเองก็มีคะแนนสะสมสูงในกลุ่ม ไทยอาจจะไม่ส่งนักเตะสำคัญสำคัญลงสนาม และมีความหวังอีกว่ากัมพูชาจะสามารถเล่นได้ดีขึ้น พร้อมกับโอกาสเอาชนะทีมไทยในการแข่งขันแมตช์นี้ และก็มาถึงคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนสุดท้ายครับ ผมเชื่อมั่นว่ากัมพูชาจะทำได้ และสามารถชนะไทยในบ้านของพวกเขาได้ และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วน ไม่ได้หมายความถึงชาวกัมพูชาทั้งหมด ที่พวกเขาคอมเมนต์ต่อการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชาติของพวกเขากับทีมชาติไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในรายการ aseancup2024 มีหลายแง่มุมที่สะท้อนถึงความหวังและความมุ่งมั่นในการเอาชนะทีมไทย แม้ว่าจะมีความท้าทายจากอันดับทีมและผลต่างคะแนนในกลุ่ม โดยรวมแล้วความคิดเห็นเหล่านี้แสดงถึงความมุ่งมั่นและความหวังของชาวกัมพูชาในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น โดยพวกเขาต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่งและสร้างประวัติศาสตร์ด้วยชัยชนะเหนือทีมไทยในแมตช์นี้ ท่านผู้ชมครับ บางครั้งการแปลภาษาอาจมีความผิดพลาดได้ ก็ขออภัยมาณที่นี้ เพราะเราแปลจากโปรแกรมแปลภาษา จากสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติกัมพูชา ก่อนที่เกมนี้จะเริ่มการแข่งขัน 5 ครั้งหลังสุดที่พบกันวันที่ 2 เดือนมกราคมปี 2023 ไทยชนะกัมพูชา 3-1 ในรายการชิงแชมป์อาเซียน วันที่ 1 เดือน 6 ปี 2001 ไทยชนะกัมพูชา 7-0 ในกีฬาซีเกม วันที่ 12 เดือน 10 ปี 1997 ไทยชนะกัมพูชา 4-0 ในกีฬาซีเกม วันที่ 12 เดือนธันวาคม ปี 1995 ไทยชนะกัมพูชา 9-0 ในกีฬาซีเกม วันที่ 1 เดือนธันวาคม ปี 1971 ไทยเสมอกัมพูชา 1-1 ในกีฬาซีเกม สรุปได้ว่าประวัติการพบกันที่ผ่านมา ทีมชาติไทยมีความได้เปรียบเป็นอย่างมาก และเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้ทุกครั้ง และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ